อยากจะให้มันเหมือนตัวใน Among Us ขนาดนั้นเลยเหรอนิดเดียวคือมึงก็จะเอาใช่ไหม คือมันเป็นคลิปแนวนั้นใช่ไหมอยากจะรู้จังเลยว่าถ้ากินเห็ดดำจะเป็นยังไงวะไม่ยงไม่ยิงแล้วซอมบี้นะมา cast เกมลง YouTube ดีกว่าอะไรวะประชาชนในเชอร์โนบิลในวันที่ 25 เมษายน 1986 และนี่คือประชาชนของเชอร์โนบิลในวันที่ 26 เมษายน 1986 เชี่ย dark สัตว์ใครทำวะเนี่ยมีมเนี่ย เลือกไม่ถูกเลยอีกอันนึงมันก็ยิงมาได้2อันอีกอันนึงมันก็ยิง2อันเหมือนกันแต่มันอัปเกรดได้ด้วยอ่ะคือถ้าไม่เกี่ยงเรื่องพื้นที่และพระอาทิตย์ที่มีอ่ะมันใช้อันซ้ายก็ได้แหละไอ้แต่อันขวามันก็แบบว่ายังไงดีอ่ะมันก็ดีแหละมันประหยัดพื้นที่ไงโอ้โหฉันนั้นไม่กลัวพืชแต่สิ่งนั้น มันทำฉันกลัวเดินทั้งตัวฮะมันไม่มีใครรอดพ้นกับไอ้เครื่องตัดหญ้านี้ได้หรอกยกเว้นเจ้าของมันมั้งก็เพราะว่าเจ้าของมันก็ต้องเอามาวางใช่ไหมไม่งั้นมันจะ เดินมาเองหรือไงนี่มันพีเตอร์มันคนละพีเตอร์ไหมล่ะนั่นมันพีเตอร์กิฟฟิตไอ้บ้า อันนี้คือปกติ อันนี้คืออันที่มันยิงได้2อันนะฮะอันนี้คือวิธีแยกเนี่ยพอๆกันกับไอ้ด้านซ้ายเลยเนี่ย กูว่าแล้วไอ้หน้าเชนี่มันต้องมาให้กูเอียนหลังสักแป๊บนึง มาหาพ่อเอ้ยวิ่งมากระโดดข้ามวอลนัทได้เรียบร้อยฮะแตกฮะอ้าวไม่ใช่ว่าเราต้องมีไฟอยู่ตลอดไม่ใช่เหรอนี่ถ้ารดน้ำไปนี่มันไม่ดับเลยใช่ไหมมันก็ไม่ดับนั่นแหละ พืชปะทะซอมบี้ตอนตีกับ final boss โอ้ตรงนี้เนี่ยมันเคลียร์นะโล่งๆเลยเนี่ยรอไปตูมโดนรถกันมันไม่เคลียร์มันไม่เคลียร์เอาจริงๆแล้วนี่แอบรำคาญอยู่นะตอนที่มันทุ่มรถมาเนี่ยพืชหายหมดเลยนี่ไงซอมบี้เจสเตอร์วับ ของเข้าตัว เอาพริกไปแดก เอ้ยจะกล้าไปกินเพื่อได้ละ กินกูก่อนนะไม่ต้องรีบใจเย็นใจเย็นค่อยๆกินนะเดี๋ยวติดคอจริงๆมันมีแอนิเมชันตอนที่แม่งแดกแล้วติดคอด้วยนะฮะลองไปหาดูยังไม่เคยเห็นและไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงแต่อยากลองนะฮะขอร้องละ Capcom ไม่ใช่ Capcom EA ขอ EA ละนะช่วยทำมาเหอะกูอยากเห็นถ้าไม่อยู่แล้วนี่ส่งคลิปมาให้ผมได้นะฮะผมอยากรู้เหมือนกันว่าเป็นยังไง ตอนแรกก็แอบกลัวอยู่นะแต่หลังๆมานี้มันก็แค่เปลี่ยน skin ไม่ใช่เหรอนั่นแหละพืชมันปะทะกับซอมบี้ตลอดไงมันก็ต้องมีความเครียดจากสงครามมันก็นะมันก็ต้องดูดนิดนึงนะฮะเด็กเนิร์ดเด็กอ้วนเด็กธรรมดาเด็กเจ๋งเด็ก cool เด็ก on fire เด็กที่เป็นที่รู้จักมากที่สุดและนี่คือเด็กที่มาจากเชอร์โนบิลนะฮะโอ้ยเฮียเอ้ยมัน dark นะอันนี้มันแอบ dark อยู่นะคือจะสื่อว่าเขากลายพันธุ์ใช่ไหมใครมันสรรหาคิดวะเนี่ยโอ้ต้องการน้ำไม่ใช่ว่าหนูก็อยู่ในน้ำอยู่แล้วเหรอลูกไอ้ขอนไม้ไฟที่มันขอน้ำนี่ว่าแปลกแล้วนะอันนี้ใบบัวขอน้ำเนี่ยกูว่าแปลกกว่าเดิมอีก จะบอกว่าเหมาะสมก็ว่าได้อยู่นะก็น่าจะ100 โลเหมือนกันนะอันไหนคุณลองดู2ภาพนี้สิผมคิดว่าภาพนี้มันคือภาพเดียวกันนะฮะมันก็ให้ผลประโยชน์ที่เหมือนกันเอาจริงๆป้าถ้าใส่แต่ไอ้ด้านซ้ายอย่างเดียวแหละวางเป็นแถวเลยเนี่ยมันก็แค่ไม่ต้องใส่ตอไม้แค่นั้นแหละภาค1ภาค2 ภาค 3 นี่มันคือการวิวัฒนาการแต่ย้อนกลับ คือจริงๆแล้วเนี่ยผมเกลียดภาค 2 นะ แต่ว่าจริงๆผมยังพอกลับไปเล่นได้นะ แต่ว่าภาค 3 นี่แม่งไม่ไหวว่ะ แมวที่เป็นพืช แมวธาตุพืช ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่นี่แบบนี้นี่ไอเนี่ยเขาเรียกว่าแมวพืช ตัวนี้ผมโคตรชอบเลย มันช่วยชีวิตผมในไอ Fusion Mod อะเอาระเบิดดำไปแดก ไม่รู้ละมีความชิบหายอะวางเห็ดดำไปก่อนนะเคลียร์สนาม อันนี้คือรูปสมองนะฮะผมไม่รู้ว่ามันถามอะไรนะ ผมเห็นไม่ชัดแต่มันบอกว่าไอ้สมองเนี่ยอร่อย เด็กคนที่เขียนคำตอบนั้นเข้าไปเออแม่งซอมบี้แน่นอนนะไปจับมันได้เลย การที่ไอ้บันจี้จัมป์มีตัวตนอยู่ เพื่อตัวนี้นั้นฉันจะทำให้ซอมบี้ตัวนี้แม่งไร้ประโยชน์แล้วคือแม่งโคตรแย่มากเลยนะถ้าไอ้บันจี้เนี่ยมันเสือกเอาตัวที่มันเป็นวอลนัทไปอะโอ้คือมึงแค่เอาตัวธรรมดามาเว้ยมึง ไม่ต้องเอาตัวน้ำแข็งมาแล้วเอาไอ้ตัวที่มันเป็นตอไม้ไฟมาแค่อันเดียวเนี่ย มึงก็ได้ลูกไฟแล้ว มึงจะทำไปทำไม มึงทำไปเพื่ออะไร คือมึงเหงาใช่ไหม คือบ้านมึงรวยพระอาทิตย์งั้นดิ คือมันมีคนอธิบายบอกว่า นี่ไงทำให้มันช้าลงแล้วก็ยิง damage ด้วยไฟ คือถ้ามึงจะเลือกให้มันช้า ก็เอาให้มันช้า ถ้ามันอยากให้มันยิงเร็วเพราะไฟ ก็ให้มันโดนไฟแล้วก็ตายห่าไปเลยนะฮะ มันเลือกแค่อย่างใดอย่างหนึ่งได้ไง มันไม่จำเป็นต้องมาเสียอะไรเยอะขนาดเนี้ย คือจังหวะนี้บ้านมึงรวยพระอาทิตย์แหละตัวนี้รอแป๊บเดียวนะฮะ แค่100เดียวก็ได้แล้วอันนี้ก็ต้อง 200 หน่อย อันนี้อ่ะแพงหน่อยอาจจะ 375ป่ะถ้าจะไม่ผิด โอ้นี้ค่อนข้างที่จะใช้พระอาทิตย์เยอะมากนะฮะ ถือว่ามึงอดทนมาก โอ้ มึงอดทนขนาดนี้มึงเอาไปเลย <laughs> รางวัลคนอัจฉริยะ โอ้ ใครเขาซิมโซล่ากัน โอ้ นี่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 ราชาของกูนี่นี่ของจริงเนี่ยคนเนี้ยบอกเลย และสุดท้ายนี้ คือแบบเนี้ยไม่โดนถั่วยิงแน่นอน แต่จะโดนตีนแทนนั่นแหละ